สวัสดีครับ พบกับ moojiw Channel อีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์นะครับ ซึ่งปัจจุบันทุกคนก็ยังคงทราบกันนะครับว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ของเรานั้นมุ่งไปสู่อุตสาหกรรมรถ EV นะครับหรือว่ารถไฟฟ้า ซึ่งเป็นอนาคตของอุตสาหกรรมรถยนต์ยุคใหม่นะครับ ในขณะที่อุตสาหกรรมรถยนต์แบบเดิม หรือเครื่องยนต์สันดาปที่เราเรียกว่า Internal Combustion Engine หรือว่า ICE นะครับกำลังจะตายลง เนื่องจากการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่นะครับ แล้วก็ราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ทุกประเทศนะครับ ตั้งใจที่จะลดการผลิตรถยนต์ แล้วก็ลดการใช้รถยนต์ที่ใช้น้ำมันเป็นเชื้อเพลิงลงนะครับ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมอยากจะให้มุมมองแก่ทุกท่านนะครับ นั่นก็คือเรื่องของพลังงานและวิธีในการชาร์จนะครับ จะเห็นได้ว่ารัฐบาลหลายประเทศเนี่ยเริ่มมีการที่จะขยายระยะเวลาในการเลิกใช้รถน้ำมันลงนะครับ เหตุผลหนึ่งเนี่ยเนื่องจากการที่รถไฟฟ้านะครับจะต้องชาร์จรถยนต์เนี่ย1คันใช้ไฟบ้านประมาณ 5-6 หลัง นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าโรงไฟฟ้าที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้นเพียงพอต่อความต้องการในการใช้รถไฟฟ้าหรือเปล่า ถ้าเกิดหลายประเทศนะครับรถยนต์เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญอันหนึ่งของชีวิตเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่อย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ หรือในบางประเทศเนี่ยก็ต้องบอกว่ารถยนต์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญค่อนข้างมาก ส่วนใหญ่แล้วในการเติมพลังงานนะครับ ก็จะเติมโดยการเติมในปั๊มน้ำมันใช่ไหมครับ การเติมน้ำมันครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 5-6 นาที ซึ่งมันก็จะเรียกได้ว่ามันมีความเหมาะสมนะครับกับการที่เติมพลังงานแก่รถยนต์กลับกันนะครับรถไฟฟ้าเนี่ยโดยการชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยกินพลังงานเนี่ยอยู่ 30-45 นาทีนะครับในการชาร์จให้ถึงประมาณ 80% ซึ่งนั่นก็เพียงพอในการเดินทาง แต่พลังงานที่ใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามากมายมหาศาลนะครับ ซึ่งหลายประเทศตอนนี้ก็ต้องบอกว่าประสบกับภาวะการขาดแคลนพลังงานไฟฟ้า เอาอย่างง่ายๆนะครับ ก็คือประเทศเวียดนามในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าประเทศเวียดนามเนี่ยมีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมค่อนข้างมากนะครับ และเขาเองเนี่ยก็มีปัญหาในการขาดแคลนไฟฟ้า เนื่องจากแหล่งพลังงานเขาส่วนใหญ่เนี่ยมาจากโรงงานโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีราคาเพิ่มสูงขึ้น ส่วนการสร้างโรงไฟฟ้าอย่างอื่น เพื่อทดแทนก็ต้องบอกว่าเอ้ยมันใช้เวลานานนะครับโรงไฟฟ้าแต่ละแห่งกว่าจะสร้างเนี่ยก็คือ 10-15 ปี นั่นจึงเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้หลายประเทศเนี่ยจากข่าวที่เวียดนามขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าเนี่ยจนกระทบภาคอุตสาหกรรมนะครับ กระทบต่อการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและกระทบการลงทุนกับผู้ลงทุนจากต่างประเทศทำให้หลายประเทศนะครับ ตอนนี้ต้องหันกลับมามองทีนึงว่าในการสนับสนุนรถ EV เนี่ยมันก็ดีครับ มันเป็นการเปลี่ยนถ่ายเทคโนโลยี แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดอยู่เสมอก็คือโครงสร้างพื้นฐานในการรองรับนะครับ ทางด้านสถานีชาร์จนะครับ ทางด้านพลังงานไฟฟ้า แล้วก็อะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งบอกว่า หลายประเทศเนี่ยแม้กระทั่งในประเทศสหรัฐอเมริกาเอง บางทีก็อาจจะไม่พร้อมนะครับ เพราะว่าการใช้รถไฟฟ้าในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้ยังไม่ถึง 10% นะ แต่ตอนนี้เริ่มมีเสียงบ่นเรื่องความต้องการพลังงานไฟฟ้าเนี่ยไม่เพียงพอออกมาแล้วนะครับ หลาย ๆ ประเทศเองเนี่ยก็ได้เห็นแล้วว่าแนวทางในการพัฒนารถไฟฟ้าเนี่ย ที่ทำให้ชาร์จได้ไวขึ้นนะครับ ได้ชาร์จได้ไวขึ้นระยะทางไกลขึ้นเนี่ยหนึ่งก็คือ โครงสร้างพื้นฐานทางด้านไฟฟ้าเนี่ยมันรองรับได้หรือเปล่า2เนี่ยก็คือปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมอย่าลืมนะครับว่ารถไฟฟ้าเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้ก่อมลพิษในตอนขับตอนเติม แต่ว่าในการกำจัดแบตเตอรี่นั้นก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่หลายประเทศเริ่มคิดกันแล้วว่าจะกำจัดแบตเตอรี่ยังไงดีโดยเฉพาะแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยต้องใช้กระบวนการในการที่จะแยกชิ้นส่วนออกมาโดยเฉพาะมีการลงทุนค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าเกิดเรากลับไปมองดูค่ายรถยนต์รายใหญ่อย่าง Toyota นะครับเขาเองเนี่ยจริงๆมีเทคโนโลยีไฟฟ้ามาเป็น 10 กว่าปีแล้วนะครับนำหน้ารถไฟฟ้าชื่อดังอย่าง Tesla ด้วยซ้ำแต่ทำไมเนี่ยเขายังคงรูปแบบของการผลิต รถที่ใช้น้ำมันอยู่ บางคนอาจจะบอกว่าเพราะว่าซัพพลายเออร์ เขาต้องการที่จะรักษาซัพพลายเออร์ไว้ ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าก็ถูกนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่า ธุรกิจใหญ่ๆเนี่ยถ้าเกิดมันจะมีการ shift อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันสามารถตัดสินใจได้ทันทีทันใดนะครับ เพราะว่าเขาเองก็เป็นบริษัทใหญ่ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขาคิดเอาไว้นะครับ ก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนี่แหละครับเขาเคยมีการทดสอบนะว่าในการเติมน้ำมันครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลา 5-6 นาทีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิด <coughs> ขอโทษครับ แต่ว่าในการที่ ถ้าเกิดเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยชาร์จครั้งหนึ่ง45 นาทีเนี่ยเท่ากับว่า ถ้าจะให้รถไฟฟ้านะครับ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าหมด แล้วจะต้องเข้าสถานีเติมพลังงานไฟฟ้าเนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ยจะต้องใหญ่กว่าเดิมเนี่ยประมาณ 8-10 เท่า เพื่อให้เพียงพอในการรับปริมาณรถยนต์เท่ากันในการชาร์จไฟนะครับ ซึ่งนั่นก็ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจใหม่ของบริษัทพลังงานนะครับ หลาย ๆ แห่งเนี่ยอย่างเช่นเชลในประเทศจีนเนี่ย ก็ได้มีการสร้างสถานีชาร์จใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เพื่อรองรับการชาร์จรถเนี่ยพร้อมกัน 200-300 คัน นั่นก็คือ <coughs> ขออภัยครับ นั่นก็คือเป็นแนวโน้มของ รถยนต์ไฟฟ้าและอุตสาหกรรมรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นโอกาสใหม่ทางด้านธุรกิจ กลับมามองประเทศไทยเรานะครับ ไทยเราถือว่าเป็นฐานการผลิตรถยนต์เนี่ยใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชีย เราเองเนี่ยมีการสนับสนุนให้ผู้ผลิตรถไฟฟ้ามาตั้งโรงงานในเขต EEC เป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการสร้างศักยภาพของเรา แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราไม่ทิ้งรถน้ำมันเนี่ยก็คือเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเราละครับ เราอาจจะไม่พร้อมในระยะเวลา 5-10 ปีในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นข่าวนะครับว่านโยบายภาครัฐก็คือสนับสนุนให้คงรถสันดาปเอาไว้ มันก็ไม่ได้เป็นการที่จะทำให้ ให้ตัวอุตสาหกรรมรถยนต์เราล้าหลังนะครับ แต่เป็นการช่วงเปลี่ยนถ่ายอย่าง smooth นะครับ โอเค วันนี้จบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ค่ากาแฟตอนเช้าผมกด Super Thanks ได้นะครับ ไม่ขัดศรัทธาสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ วันนี้ถ่ายทำนอกสถานที่สุขภาพดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ